คดีนี้ไปดูแผนเด็ดพิชิตสาวคิดสั้นสนั่นเลย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกพนมจันทโรข้าราชการบำนาญสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมได้ไปทำธุระอยู่ใต้สะพานแห่งหนึ่ง
สองหนุ่มนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เห็นนี่เข้าครับเฮ้ยเขาจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเฮ้ยยังไงยังไง
ผู้หญิงกระโดดสะพานฆ่าตัวตายไปห้ามไปห้าม
เออไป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 
น้องน้องน้อง
เร็ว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 
ใจเย็นน้องใจเย็น
เร็วเร็ว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยลืมไปเข้าไปได้เข้าไปได้อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวน้องเขาโดด
เออใช่เราไม่มีประสบการณ์ช่วยคนโดดสะพานพรวดพลาดเข้าไปนะเขาโดดไปตายนะนั่นเอาไงกล่อมกล่อมกล่อมก่อนดีไหมยังไงดี
เออน้องอย่างงี้ใจเย็นนะใจเย็นเมียก็เขาพูดค่อยจากันนะเมียก็นึกถึงลูกไว้บ้างลูกเราอ่ะลูกเราอ่ะ
ฉันไม่มีลูก
อ้าว
เออไม่มีลูกงั้นงั้นงั้นนึกถึงสามีสามี
ยังไม่มีสามี
ยังไม่มี
ไม่มีอีกตายแล้วว่ะไม่มีใครนึกถึงเลยว่ะเฮ้ยยังไงดี
เดี๋ยวน้องน้องใจเย็นนะใจเย็น ยังไม่มียังไม่มีสามีเอางั้นนึกถึงพ่อแม่ไว้พ่อแม่พ่อแม่
พ่อแม่ก็ไม่มีตายหมดแล้วเหลือตัวคนเดียวเนี่ย
เอา
ไม่มีเลย
แถมยังโดนหลอกหลอกทั้งตัวหลอกทั้งเงิน
เออ
ไม่เหลืออะไรแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
เออ
นอนดีกว่า
เฮ้ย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 ไม่มีใครจะโดนแล้ว
ไม่ได้ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เองเขาคิดแล้วเร็ว
คิดดิคิดดิเดี๋ยวดิกำลังคิดอยู่เนี่ยลูกก็ไม่มีผัวก็ไม่มีพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วกูจะให้มันคิดถึงใครอ่ะ
เออเออเออใครใครดีใครดี
เออคิด เออน้องเอางี้เอางี้ลูกไม่มีผัวไม่มีพ่อแม่ตายหมดเอางี้น้องคิดถึงพี่น้อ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 งเออ
เออเออเออพี่น้องพี่น้อง
นี่แกยังจะมาตอกย้ำความโดดเดี่ยวของฉันอีกเหรอฉันเป็นลูกทอน ไม่ไหวแล้ว
ไอ้โหงนั่งใหญ่เลยหมดทางแล้วตอนเนี้ยทำไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เอางี้เลยถ้าน้องอยากโดดน้องก็โดดไป
ฮะ
แต่พี่ขอสองอย่าง
สองอย่างอะไรวะ
จะขออะไรอีก
เออ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยไม่มีอะไรจะให้แล้ว
อะไรของแก
เออมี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 นมกับนี่ไง
ฮะอะไรของแกเนี่ยกำลังคอขาดบาดตายเฮ้ยแกคิดอะไรของแกวะเนี่ยใช่เวลามาลามกไหมเนี่ยตะเน่งเฮ้ย
อะ
คือน้องลองคิดดูนะถ้าน้องโดดลงไป น้องก็ตาย ไอ้นี่ไอ้นี่มันก็จะเน่าเฟะหนอนขึ้นของน้องมันก็จะเน่าจะเสียเปล่าๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
จริงวะเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เลวไอ้
เอา
คนจะฆ่าตัวตายไม่เห็นใจบ้างไงฮะ
เอาไม่โดดแล้วเว้ยหันมาด่าแกแทนแล้วว่ะโอ้โหนี่แผนหรืออะไรเฮ้ยแต่ใช้ได้นะเนี่ยเขาไม่โดดแล้วว่ะ
เห็นใจนะพี่ก็เห็นใจอยู่แต่พี่เห็นอันนี้สำคัญกว่า
โอ้โห ไอ้ตายแล้วเลวไอ้ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ย
นั่น เอาออกห่างจากที่โดดแล้วเอาเฮ้ยคว้ารองเท้ามาฟาดแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใช่แผนใช่ไหมแต่มันได้ผลนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเอาเอาตำรวจตำรวจมาไปช่วยเขาเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย
ชาติชั่วไอ้เลว
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ย
ก็ไอ้ลามกเนี่ยหนูว่าจะฆ่าตัวตายมันยังมาขอของสงวนหนูอีกอะ
นี่คุณตำรวจคือน้องเขาจะฆ่าตัวตายผมพูดยังไงก็ไม่สำเร็จผมก็เลยยั่วโมโหให้น้องเขามาไล่ฟาดผมเนี่ยคุณตำรวจเปลี่ยนจากการจับผมไปจับน้องเขานู่นไปจับเขาจับไว้จับไว้เออจับไว้
เออใช่จับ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 เดี๋ยวมันโดดอีก
เดี๋ยว พี่ลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าแน่นอน
สาบานดิ
อย่างนั้นเลย
ว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงพี่อะ
เฮ้ยไม่ได้คิดจะช่วยเขาเนี่ยจะช่วยเขา
แหม
จริงๆ
นั่นนี่เสียงสูงจะแผนหรือว่าจะลามกจริงก็เหอะผลลัพธ์เนี่ยมันสำเร็จถือว่าเยี่ยม
บนสะพานมีเหตุวิวาทชายหญิงกำลังทะเลาะกันผู้ชายบอกว่าเขาพยายามจะช่วยผู้หญิงที่กำลังจะคิดสั้นกระโดดสะพานเนี่ยไอ้ผู้หญิงก็รีบสวนขึ้นมาทันทีไอ้เรื่องโดดจะโดดก็เรื่อง แต่เรื่องที่ว่าขอจับของสงวนเนี่ยพูดได้ยังไงผู้ชายก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยคิดสั้นโดยการโดดสะพานก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา จึงได้จอดแล้วก็ห้ามปรามผู้หญิงไม่ยอมฟังชายก็เลยบอกว่าถ้าจะกระโดดก็กระโดดไปเลยขอของสองอย่างแล้วผมเสียดายของสงวนทั้งสองอย่างของผู้หญิงที่เขาพูดอย่างนั้นก็เป็นกุศโลบายเพื่อให้ผู้หญิงในโมโหจะได้เลิกคิดสั้นหันมาทะเลาะกับผู้ชายเลย
แผนขอสองหลอกให้โมโหและไม่โดดถือว่าเยี่ยมแต่ถามจริงแผนแน่เหรอ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกพนมจันทโลข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องก่อนจะโดดขอสองอย่าง